เธอหลบสายตาของคน ด้วยการปลอมตัวเป็นผู้ชายพลางตาเพื่อหนีการแต่งงานออกจากบ้าน อีกหนึ่งบทบาทของผู้นำทีมงานครับดวงเก้า ลูกสาวพ่อแก่
ปลอมแปลงแต่งกาย หมายลวงตา เพื่อหลบหลี วันวิวาห์ มันหา ใจ พี่ไพร วันนั้นไม่รู้ พี่อยู่ไหน พี่จะรู้ หรือไม่ ใจ วันเพ็ญ
เอายังไงดีอะวันเพ็ญ
ฉันยอมรับ ว่าครั้งนั้น ฉันน่ะโกรธโมโหพี่ไพรวัน แต่ฉันลองมาตั้งสตินึกๆดูแล้ว พี่ไพรวันเขารักฉัน ดีกับฉันวันเพ็ญคนนี้มาตลอด
นั่นนะสิ
ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อ ว่าพี่ไพรวันเขาจะเป็นคนแบบนั้นจริง
แม่นั่นแหละเป็นคนปั่นหัวเชื่อพี่ไหมล่ะ
ๆฉันตัดสินใจแล้วฉันจะออกตามหาพี่ไพรวันฉันสงสารพี่เขาอย่างน้อยๆถ้าฉันวันเพ็ญได้พบหน้าพี่ไพรวันฉันคงมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกับพี่ไพรวันเขา
ไป ไปไปไปพี่ก็ไปไปเร็ว
ไปพี่ไป
วันนี้จะแสดงให้จบครับ